สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนมากับตาเล็กสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
ตาเล็กก็กำลังรดน้ำผักสาระแหน่นะคะ นี่ก็จะเป็นสาระแหน่ที่เราเพิ่งปลูกนะคะ ยังไม่เป็นกอนะคะ ยังไม่ยังไม่แตกยอดยังไม่เป็นกอนะคะ เพราะว่าเพิ่งแต่กำลังปลูก ข้างๆนั้นก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ไม่ได้ทำคลิปวิธีการปลูกเลย อันนี้ก็จะเป็นผักชีค่ะ ผักบุ้ง ฝั่งทางนู้นก็สลัดแล้วก็ผักกาดขาวต้นหอมแล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนทางทุ่งนาทางนู้นนะคะ ผักก็จะเยอะอยู่ มีหลายอย่างเดี๋ยวเวนจะพาเดินชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแปลงผักกาดขาวนะคะ เราก็จะปลูกพืชหลังฤดูการทำนานะคะ หลังฤดูการทำนาก็จะว่างประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ เราก็สามารถปลูกปลูกพืชหมุนเวียนจากการปลูกข้าวได้นะคะ เราก็จะใช้พื้นที่ใน เอ่อ ทุ่งนานะคะ ที่ว่างเปล่าจากการฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็จะใช้ พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการปลูกพืชผักนะคะ ปลูกแบบหมุนเวียนนะคะ ปลูกแบบนี้สามารถเก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ เราก็จะปลูกพืชปลูกผักสลับหมุนเวียนกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกาดขาวนะคะ ที่แหวนเคยถ่ายคลิปวิดีโอวิธีการปลูกไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ ที่แหวนเพาะกล้าใน <coughs> ที่แหวนเพาะกล้าในถาดกระบะนะคะ แล้วก็เอาย้าย ลงแปลงนะคะ หลังจากที่แหวนปลูกเสร็จปุ๊บแหวนก็จะโรยปุ๋ยไปพร้อมการปลูกนะคะ อันนี้ผักของเรานะคะ ก็กำลังงามนะคะแหวนก็จะมาอัปเดตผักกาดขาวที่แหวนเคยปลูกไปเมื่อครั้งก่อนให้ดูนะคะ ว่างาม งามมากนะคะ ปลูกพืชผักสลับหมุนเวียนปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ เราก็จะมีกินตลอดนะคะ ส่วนข้างแปลงข้างๆนี่แหวนก็ยังไม่ได้มีเวลาทำความสะอาดหญ้าออกนะคะ ข้างๆผักกาดขาวนี่ก็จะมี อันนี้เป็นกระหล่ำดอกนะคะ แหวนก็จะปลูกห่างๆกันนะคะ นี่ต้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นนะคะแหวนก็ปลูกได้ประมาณสิบกว่าต้นนะคะ ก็จะปลูกแบบผสมผสานนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงผักชีนะคะ ผักชีทางฝั่งนี้ก็จะ งอกหนาหน่อย อันนี้ก็กำลังจะงอกนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ วิธีการปลูกผักชีนะคะ ไม่ต้องเน้นให้งอกหนามากเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเขาโตเนี่ย ต้นเขาจะเล็กแล้วก็ ง่ายต่อการเกิดเชื้อรานะคะ ถ้าจะปลูกปลูก ประมาณหว่านแบบกะประมาณให้ได้ห่างๆนะคะ ต้นเขาโตขึ้นมาต้นจะกอใหญ่ใบหนามากนะคะ แล้วก็จะ ไม่ ไม่ไม่ค่อยเป็นเชื้อราง่ายนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแปลแปลงผักกระเพรานะคะ ปลูกแบบผสมผสานนะคะ หมุนเวียนพืชหมุนเวียนนะคะ สามารถเก็บกินเก็บขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็น ผักกาดขาว แล้วก็กวางตุ้งนะคะ ผักกาดขาวก็จะได้สามแปลงนะคะ แล้วก็กวางตุ้งสอง ส่วนอันนั้นเพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นผักชีลาว หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็จะมาปลูกพืชนะคะ ใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์นะคะ ส่วนฝั่งด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งสองแปลงยาวเลยนะคะ ที่ปิดฟางคลุมฟางนี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนอีกห้าแปลงทางนู้น ที่มองยังไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกได้สองวันนะคะ ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็สลัด แล้วก็ผักกวางตุ้ง ผักกำลังงามเลยนะคะ ตาเล็กจะรดผักอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ มันจะมีสองฝั่ง ฝั่งทางนู้นจะเป็นสวน ที่ไว้ปลูกพืชผักตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ที่เรา ปลูก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แหวนก็พาทุกคนมาชมแปลงผักนะคะ หลังฤดูการเก็บเกี่ยวหลังฤดูการทำนา วิธีวิธีการดูแลรักษานะคะ ก็ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็สลับกับการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแหวนก็จะใส่ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยน้ำก็จะเป็นปุ๋ยทางใบนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดนี่เวลาเราใส่นะคะ เวนแนะนำให้ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ให้ปุ๋ยให้เม็ดปุ๋ยละลายนะคะ ถ้าเม็ดปุ๋ยไม่ละลายให้หมดนะคะ ผักของเราอาจจะตายได้นะคะ ส่วนปุ๋ยน้ำ เราก็ใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ ถ้าฉีดช่วงเช้าก็จะเป็นก็จะแนะนำให้ฉีดก่อน แดดจะออกนะคะ ประมาณโมงหนึ่งโมงกว่าๆนะคะ ฉีด ไม่งั้นก็ฉีดช่วงเย็นก็ได้นะคะ แต่ช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ปากใบพืชเปิดนะคะ สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่าช่วงเย็นนะคะ เวนแนะนำให้ปลูกช่วงเอ่อให้ฉีดช่วงเช้ามากกว่าช่วงเย็นนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะฉีดช่วงเย็นก็ได้นะคะ สลับกันไป ข้อดีของปุ๋ยน้ำก็คือ มัน เราฉีดพ่นทางใบนะคะ มันก็จะเกาะกับใบพืช ใบนี้ใบ ใบพืชก็จะดูดสารอาหารได้เร็วกว่าทางปุ๋ยเม็ดนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แหวนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ วันนี้แหวนก็ขอขอบคุณค่ะ